สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องปัญญาบารมีต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วได้พูดถึงตอนที่มโหสถทราบแน่ชัดว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัตต้องการลวงพระเจ้าวิเทหราชกับตนเพื่อไปฆ่า จึงออกอุบายเดินทางไปก่อนเพื่อสร้างพระราชนิเวศต้อนรับพระเจ้าวิเทหราช ให้ต่อเรือ300ลำ ขนเครื่องประกอบพระราชวังทั้งหมด และให้ทำอุโมงค์ใหญ่จากพระราชนิเวศของพระเจ้าจุลนีพรหมทัตไปยังแม่น้ำคงคา การก่อสร้างทั้งหมดใช้เวลา4 เดือน ข้อความต่อไปมีว่าอย่างไรครับ
ตอนนั้นล่วงมาได้4 เดือน พระมหาสัตว์ได้ส่งทูตไปเพื่อทูลเชิญพระเจ้าวิเทหราชเสด็จมา พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นตรัสว่า มโหสถสร้างพระราชนิเวศเพื่อพระเจ้าวิเทหราชผู้ทรงยศเสร็จแล้ว ภายหลังจึงส่งทูตทูลพระเจ้าวิเทหราชว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอเชิญพระองค์เสด็จมาบัดนี้พระราชนิเวศที่สร้างเพื่อพระองค์สำเร็จแล้ว พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับคำของทูตก็ทรงโสมนัส เสด็จไปด้วยราชบริพารเป็นอันมาก พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นตรัสว่า ลำดับนั้นพระเจ้าวิเทหราช พร้อมด้วยจตุรงคเสนาเสด็จไปสู่นครอันมั่งคั่ง ที่มโหสถสร้างไว้ในแคว้นกัปปิละเพื่อทอดพระเนตรพาหนะอันหาที่สุดมิได้ พระเจ้าวิเทหราชเสด็จไปโดยลำดับถึงฝั่งคงคา ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ก็ไปรับเสด็จให้เข้าสู่นครที่ตนสร้าง พระราชาเสด็จไปสู่ปราสาทอันประเสริฐในนครนั้น สนานพระวรกาย ทรงแต่งพระองค์แล้ว เสวยโภชนาหารมีรสอันเลิศ ทรงพักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วเวลาเย็นทรงสั่งราชทูตไปยังสำนักพระเจ้าจุลนี เพื่อให้ทรงทราบว่า พระองค์เสด็จมาถึงแล้ว พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นตรัสว่า ลำดับนั้นพระเจ้าวิเทหราชเสด็จไปถึงแคว้นกัปปิละแล้ว ทรงส่งพระราชสารไปถวายพระเจ้าจุลนีพรหมทัตว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า หม่อมฉันมาเพื่อถวายบังคมพระยุคลบาทของพระองค์ ขอพระองค์โปรดพระราชทานพระราชธิดาผู้งดงามทั่วองค์ประดับด้วยราชาลังการล้วนแต่ทองคำ ห้อมล้อมด้วยหมู่นางข้าหลวง ให้เป็นมเหสีของหม่อมฉันณบัดนี้เถิด ฝ่ายพระเจ้าจุลนีได้ทรงสดับถ้อยคำของราชทูต ก็ทรงโสมนัสดำริว่า บัดนี้ปัจจามิตรของเราจะไปข้างไหนพ้น เราจะตัดศีรษะเขาทั้งสองคนแล้วดื่มชัยบาล เมื่อจะทรงแสดงพระโสมนัสส่วนเดียวให้ปรากฏ จึงพระราชทานรางวัลแก่ราชทูต แล้วตรัสคาถาเป็นลำดับมาว่า ดูก่อนพระเจ้าวิเทหราช พระองค์เสด็จมาดีแล้ว เสด็จมาแต่ไกลก็เหมือนใกล้ พระองค์หาฤกษ์อวาหมงคลไว้ หม่อมฉันจะถวายพระราชธิดา ประดับด้วยราชาลังการล้วนแต่ทองคำ ห้อมล้อมด้วยหมู่นางข้าหลวงแด่พระองค์ ราชทูตได้ฟังดังนั้น จึงไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราช กราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ขอพระองค์ทรงหาฤกษ์ที่สมควรแก่การพระราชพิธีอาวาหมงคล พระเจ้าจุลนีจะถวายพระราชธิดาแด่พระองค์ พระเจ้าวิเทหราชจึงส่งราชทูตไปอีกว่า วันนี้แหละฤกษ์ดี พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นตรัสว่า ลำดับนั้น พระเจ้าวิเทหราชก็ได้ทรงหาพระฤกษ์ ครั้นหาพระฤกษ์ได้แล้ว จึงได้ทรงส่งพระราชสารไปถวายพระเจ้าพรหมทัตว่า ขอพระองค์โปรดพระราชทานพระราชธิดา ผู้งดงามทั่วองค์ ประดับด้วยราชาลังการล้วนแต่ทองคำ ห้อมล้อมด้วยหมู่นางข้าหลวง ให้เป็นมเหสีของหม่อมฉันณบัดนี้เถิด ฝ่ายพระเจ้าจุลนีตรัสตอบว่า หม่อมฉันจะถวายพระราชธิดาผู้งดงามทั่วองค์ ประดับด้วยราชาลังการล้วนแต่ทองคำ ห้อมล้อมด้วยหมู่นางข้าหลวงแด่พระองค์ในบัดนี้ ครั้นพระเจ้าจุลนีตรัสคาถานี้แล้ว ตรัสลวงว่าจะส่งไปเดี๋ยวนี้ จะส่งไปเดี๋ยวนี้ ดังนี้แล้ว ได้ประทานสัญญาแก่พระราชา101ว่า ท่านทั้งปวงกับเสนา18อโขพินี จงเตรียมออกรบ วันนี้เราจะตัดศีรษะข้าศึกทั้งสอง พรุ่งนี้จะได้ดื่มชัยบาล พระราชา101เหล่านั้นทั้งหมดก็ออกในขณะนั้นทีเดียว ฝ่ายพระเจ้ากรุงปัญจาละ เมื่อจะเสด็จออกทำการยุทธ ก็ยังพระนางสลากเทวีผู้พระราชมารดา พระนางนันทาเทวีผู้พระมเหสี พระปัญจาละจันทะผู้ราชโอรส พระนางปัญจาละจันทีผู้พระราชธิดา รวม4องค์ให้อยู่ในตำหนักเดียวกันกับนางสนมทั้งหลาย จึงเสด็จออกสงคราม ฝ่ายมโหสถบรมโพธิสัตว์ ทำราชสักการะเป็นนักหนาแด่พระเจ้าวิเทหราช พร้อมพวกเสนาที่โดยเสด็จ ชนบางพวกดื่มสลา บางพวกเคี้ยวกินมัชฌะมังสาหาร บางพวกเหน็ดเหนื่อยก็นอนเพราะมาแต่ทางไกล ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชทรงพาอาจารย์ทั้งสี่มีเสนกะเป็นต้น ประทับนั่งณพื้นพระราชมณเฑียรที่ตกแต่งแล้ว ท่ามกลางราชบริพาร ฝ่ายพระเจ้าจุลนีล้อมนครที่พระเจ้าวิเทหราชประทับให้ติดต่อกัน3ชั้น ย่นเข้าเป็น4ด้วยกองทัพ18อโคพินี มีคนจุดคบเพลิงนับด้วยแสนแสน ครั้นอรุณขึ้นก็เตรียมยึดเมืองตั้งอยู่ มโหสถรู้ความ ก็ส่งโยธา300คนของตนไปสั่งว่า เจ้าทั้งหลายจงไปตามทางอุโมงค์จับราชมารดามเหสีราชบุตร และราชธิดาของพระเจ้าจุลนีมาทางอุโมงค์ อย่าให้อยู่นอกประตูมหาอุโมงค์ให้อยู่ภายในอุโมงค์ตั้งรักษาอยู่จนกว่าข้าจะมา จึงนำออกจากอุโมงค์ให้อยู่ในโรงกว้างใหญ่ในกาลเมื่อข้าไป ชนเหล่านั้นรับคำสั่งมโหสถก็ไปทางอุโมงค์ เปิดไม้ลาดไว้ที่เชิงบันได แล้วมัดมือเท้าคนรักษาในที่เชิงบันไดหัวบันไดและพื้นตำหนัก และนางบำเรอมีนางค่อมแคระเป็นต้น แล้วปิดปากชนเหล่านั้นให้อยู่ในที่กำบังนั้นๆ แล้วเคี้ยวกินเครื่องเสวยที่จัดไว้ถวายพระเจ้าจุลนี ทิ้งของอะไรอะไรเสีย ทำลายภาชนะ ทำให้ป่นปี้เสีย แล้วขึ้นสู่เบื้องบนปราสาท กาลนั้น พระนางสลากเทวีทรงสำคัญว่า ที่ไหนจะมีใครรู้จักพระนันทาเทวีราชบุตรราชธิดา เหตุอะไรจะเกิดมีจึงให้บรรทมอยู่ณยี่ผู้เดียวกันกับพระองค์ โยธาเหล่านั้นยืนร้องเรียกที่ประตูห้อง พระนางจึงออกมาตรัสถามว่าทำไมพ่อ โยธาเหล่านั้นจึงแซงทูลว่า ข้าแต่พระเทวี พระราชาของพวกเรายังพระเจ้าวิเทหราชกับมโหสถให้ถึงความสิ้นชีวิตแล้ว แวดล้อมด้วยพระราชา101เป็นเอกราชในสกลชมพูทวีป ดื่มชัยบาลใหญ่ด้วยพระเกียรติยศใหญ่ ส่งข้าพระองค์ทั้งหลายมาเพื่อพาเสด็จไปทั้งสี่พระองค์ พระราชมารดาเป็นต้นทรงเชื่อ จึงเสด็จลงจากปราสาทถึงเชิงบันได โยธาเหล่านั้นก็พาเสด็จเข้าไปทางอุโมงค์ พระราชมารดาเป็นต้นตรัสว่า ข้าอยู่ในที่นี้สิ้นกาลเท่านี้ยังไม่เคยลงสู่ทางนี้ โยธาเหล่านั้นทูลว่า ข้าแต่พระเทวีเจ้าชนทั้งปวงหาได้มาสู่ทางนี้ไม่เพราะทางนี้เป็นทางมงคล วันนี้พระราชาตรัสสั่งให้นำเสด็จโดยทางนี้เพราะเป็นวันมงคล พระราชมารดาเป็นต้นทรงเชื่อ ลำดับนั้น โยธาบางพวกพาพระราชมารดาเป็นต้นมาบ้าง บางพวกกลับไปเปิดคลังรัตนะในพระราชนิเวศถือเอาทรัพย์ตามปรารถนามาบ้าง ฝ่ายพระราชมารดาเป็นต้น เบื้องหน้าแต่จะถึงมหาอุโมงค์เห็นอุโมงค์ราวกับเทพสภาอันประดับแล้วก็ทรงสำคัญว่า จัดไว้เพื่อประโยชน์แด่พระราชา ลำดับนั้นโยธาเหล่านั้นพาพระราชมารดาเป็นต้น ไปสู่สถานที่ใกล้มหาคงคา ให้ประทับในห้อง อันตกแต่งแล้วภายในอุโมงค์ พวกหนึ่งอยู่รักษา พวกหนึ่งไปแจ้งการที่ได้นำพระราชมารดาเป็นต้นมาแล้วแก่มโหสถ มโหสถได้ฟังคำของโยธาเหล่านั้นก็มีความโสมนัสว่า บัดนี้ความปรารถนาของเราจะถึงที่สุด จึงไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราช ยืนอยู่ณที่ควรส่วนหนึ่ง ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชทรงดำริว่า พระเจ้าจุลนี จะนำพระราชธิดามาให้เราบัดนี้ ก็เสด็จลุกจากราชบัลลังก์ ทอดพระเนตรทางช่องพระแกรนเห็นพระนครมีแสงสว่างเป็นอันเดียวกัน ด้วยคบเพลิงนับด้วยแสนดวงมิใช่แสนเดียว อันกองทัพใหญ่ล้อมรอบแล้ว ก็ทรงฉงนสนเทศรำพึงว่านั่นอะไรกันหนอ เมื่อจะทรงหารืออาจารย์ผู้บัณฑิตทั้งหลาย จึงตรัสคาถานี้ว่า กองช้างกองม้ากองรถกองราบ อันเป็นกองทัพสวมเกราะตั้งอยู่ จุดคบเพลิงสว่างไสว บัณฑิตทั้งหลายย่อมสำคัญอย่างไรกันหนอ อาจารย์เสนกะได้ฟังตรัสถามจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอพระองค์อย่าทรงวิตกเลย คบเพลิงมากเหลือเกินปรากฏอยู่ชรอยพระเจ้าจุลนีจะพาพระราชธิดามาถวายพระองค์ ฝ่ายอาจารย์ปุกุสะกราบทูลว่า พระเจ้าจุลนีจักทรงอารักขา เพื่อทรงทำอาคันตุกะสักการะแด่พระองค์ บัณฑิตทั้งสี่เหล่านั้นชอบใจอย่างใดก็กราบทูลอย่างนั้นด้วยประการฉนี้ ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชเมื่อได้ทรงสดับเสียงคนในกองทัพบอกสั่งกันว่า เสนาทั้งหลายจงตั้งอยู่ในที่นู้นท่านทั้งหลายจงรักษาในที่นู้นอย่าประมาท และทอดพระเนตรเห็นเสนาผูกสอดเกราะ ก็เป็นผู้อันมรณะภัยคุกคาม เมื่อทรงหวังสดับถ้อยคำแห่งพระมหาสัตว์จึงตรัสคาถานอกนี้ว่า กองช้างกองม้ากองรถกองราบ อันเป็นกองทัพสวมเกราะตั้งอยู่ จุดคบเพลิงสว่างไสว ดูก่อนมโหสถบัณฑิตพวกนั้นจะทำอะไรกันหนอ พระมหาสัตว์ได้ฟังพระราชดำรัสดังนั้นจึงคิดในใจว่า เราจะทำพระราชาผู้อันธพาลนี้ให้สะดุ้งสักหน่อย ภายหลังจึงแสดงกำลังปัญญาของเราให้ปรากฏ ทำให้พระองค์เบาพระหฤทัยคิดฉะนี้แล้วจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า พระเจ้าจุลนีพรหมทัตมีกำลังมาก ล้อมพระองค์ไว้ประทุษร้ายพระองค์ รุ่งเช้าจะปลงพระชนพระองค์ คนเหล่านั้นทั้งหมดมีพระเจ้าวิเทหราชเป็นต้นก็ตกใจกลัวตาย พระราชาพระสอแห้งพระเขระไม่มีในพระโอษฐ์เกิดเร่าร้อนในพระสรีระ พระองค์ทรงกลัวต่อมรณะภัยคร่ำครวญตรัสคาถาสองคาถาว่า ใจของเราสั่น และปากก็แห้งผาก เราเป็นเหมือนถูกไฟไหม้กลางแดด ไม่บรรลุถึงความเย็นใจ เตาของช่างทองรุ่งเรืองภายใน ไม่รุ่งเรืองภายนอกฉันใด ใจของเราย่อมเร่าร้อนอยู่ภายใน ไม่ปรากฏภายนอกฉันนั้น พระมหาสัตว์ได้ฟังพระเจ้าวิเทหราชทรงคร่ำครวญคิดว่าพระราชานี้เป็นอันธพาล ไม่ทำตามคำของเราในวันอื่นๆเราจะข่มพระองค์ให้ยิ่งขึ้นจึงทูลว่า ข้าแต่บรมกษัตริย์พระองค์เป็นผู้ประมาทแล้ว เป็นไปร่วมความคิดมีความคิดทำลายเสียแล้ว บัดนี้บัณฑิตทั้งสี่ผู้มีความคิด จงป้องกันพระองค์เถิดพระองค์ไม่ทรงทำตามคำของข้าพระองค์ผู้เป็นอำมาตย์ใคร่ประโยชน์แสวงหาความเกื้อกูลทรงยินดีแล้วด้วยพระปิติอันเศร้าหมองของพระองค์ ดุจมฤคะตกหลุมฉะนั้น ปลาอยากกินของสดคือเหยื่อ ย่อมกลืนกินเบ็ดอันงอซึ่งปิดไว้ด้วยเนื้ออันเป็นเหยื่อ มันย่อมไม่รู้ความตายของตนฉันใด ข้าแต่พระราชา พระองค์เป็นผู้มีความปรารถนาในกาม ย่อมไม่ทรงทราบพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนี ผู้เป็นดุจเหยื่อ เรากับปลาไม่รู้จักเหยื่อคือความตายของตนฉันนั้นนั่นเทียว ถ้าพระองค์เสด็จนครปัญจาละ จะต้องสละพระองค์ทันที ภัยใหญ่จะถึงพระองค์ ดุจภัยมาถึงมฤคะ ตัวตามไปถึงทางประตูบ้านฉะนั้น ข้าแต่พระจอมประชากร บุรุษผู้ไม่ประเสริฐ เป็นเหมือนงูอยู่ในพกพึงกัดเอา ผู้มีปัญญาไม่พึงทำไมตรีกับบุรุษเช่นนั้น เพราะการคบบุรุษชั่วเป็นทุกข์โดยแท้ ข้าแต่พระจอมประชากร บุรุษผู้มีศีล เป็นพหูสูตรนี้ พึงรู้คุณแห่งไมตรีนั้นกับบุรุษนั้นนั่นเทียว เพราะการคบสัตบุรุษทั้งหลายเป็นสุขโดยแท้ ลำดับนั้น มโหสถข่มพระเจ้าวิเทหราชยิ่งขึ้นด้วยหวังว่าพระองค์จะไม่ทรงทำอย่างนี้อีก เมื่อจะนำพระดำรัสที่ตรัสไว้ในกาลก่อนมาแสดง จึงทูลว่า ข้าแด่พระราชา พระองค์เป็นคนเขลาบ้าน้ำลายที่กล่าวถึงเหตุแห่งการได้รัตนะสูงสุดในสำนักข้าพระองค์ ข้าพระองค์เจริญด้วยหางไถ จักรู้จักความเจริญเหมือนคนอื่นเขาได้อย่างไร ท่านทั้งหลายจงใส่คอมโหสถให้หายไปเสียจากแว่นแคว้นของเรา เพราะเขาพูดเป็นอันตรายแก่การได้รัตนะของเรา ครั้นมโหสถกล่าวคาถาสองคาถานี้แล้ว จึงกล่าวข่มอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ข้าพระองค์เป็นบุตรคฤหบดี จักรู้จักความเจริญเหมือนคนอื่นๆมีเสนกะเป็นต้น ผู้เป็นบัณฑิตของพระองค์ซึ่งรู้ความเจริญฉะนั้นได้อย่างไร วาทะนั้นไม่ใช่โคจรของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รู้ศิลปะแห่งคฤหบดีแท้ ข้อความนี้ปรากฏแก่เสนกะเป็นต้น คนเหล่านั้นเป็นบัณฑิต วันนี้พระองค์ถูกกองทัพ18อโคพินีล้อมไว้ คนทั้งหลายมีเสนกะเป็นต้น จงเป็นที่พึ่งของพระองค์ ก็พระองค์รับสั่งให้ใส่คอข้าพระองค์ ฉุดออกไปเสีย บัดนี้พระองค์ตรัสถามข้าพระองค์ทำไม พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับดังนั้นทรงดำริว่า มโหสถบัณฑิต กล่าวโทษที่เราทำไว้เท่านั้น เพราะเขารู้ภัยในอนาคตนี้มาก่อนนั่นเอง เพราะเหตุนั้นเขาจึงกล่าวข่มเราเหลือเกินแต่เขาไม่หยุดงานตลอดกาลเท่านี้เลย มโหสถจะทำความสวัสดีแก่เราแน่แท้ ลำดับนั้นพระเจ้าวิเทหราชเมื่อจะยึดมโหสถเป็นที่พำนักจึงตรัสคาถาสองคาถาว่า ดูก่อนมโหสถ บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่ทิ่มแทงเพราะโทษที่ร่วงไปแล้ว เจ้ามาทิ่มแทงข้า ดุจม้าที่เขาผูกไว้ด้วยปฏักทำไม ถ้าเห็นว่าเราจะพ้นภัยได้ หรือเห็นว่าเราจะปลอดภัยได้ ก็จงสั่งสอนเราโดยความสวัสดีนั่นแหละ เจ้าจะทิ่มแทงเรา เพราะโทษที่ล่วงไปแล้วทำไม ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ดำริว่าพระราชาองค์นี้เป็นอันธพาลเหลือเกิน ไม่รู้จักบุรุษวิเศษ เราจะให้พระองค์ลำบากเสียหน่อยหนึ่งแล้วจะเป็นที่พึ่งของพระองค์ภายหลัง ดำริชนี้แล้วทูลว่า ข้าแต่บรมกษัตริย์ กรรมของมนุษย์ที่เป็นไปล่วงแล้วทำได้ยาก เป็นแดนเกิดที่ยินดีได้ยาก ข้าพระองค์ไม่สามารถจะปลดเปลื้องพระองค์ได้ ขอพระองค์ทรงทราบเองเถิด ช้างม้านก ยักษ์ ผู้มีฤทธิ์มียศ สามารถไปได้ทางอากาศมีอยู่ ช้างเป็นต้นซึ่งมีอิทธานุภาพเห็นปานนั้น ที่พระองค์มีอยู่ แม้เหล่านั้นก็พึ่งพาพระองค์ไปได้ ข้าแต่บรมกษัตริย์ กรรมของมนุษย์ที่เป็นไปล่วงแล้วทำได้ยาก เป็นแดนเกิดที่ยินดีได้ยาก ข้าพระองค์ไม่สามารถปลดเปลื้องพระองค์โดยทางอากาศได้ พระเจ้าวิเทหราชทรงสดับคำของมโหสถดังนั้นก็จำนน ประทับนั่งอยู่ ลำดับนั้นอาจารย์เสนกะคิดว่า บัดนี้ ยกมโหสถบัณฑิตเสีย ที่พึ่งอื่นของพระราชาและของพวกเราไม่มี ก็พระราชาทรงฟังคำของมโหสถ ทรงครั่นคร้ามต่อมรณภัย ไม่ทรงสามารถจะตรัสอะไรอะไรได้ เราจะอ้อนวอนมโหสถบัณฑิตให้ช่วย เมื่อเสนกะจะอ้อนวอนได้กล่าวคาถาสองคาถาว่า บุรุษผู้ยังไม่เห็นฝั่งในมหาสมุทรได้ที่พำนักในประเทศใด เขาย่อมได้ความสุขในประเทศนั้นฉันใด ท่านมโหสถ ขอท่านได้เป็นที่พึ่งของพวกเราและของพระราชาฉันนั้น ท่านเป็นผู้ประเสริฐสุดกว่าพวกข้าพเจ้าเหล่ามนตรี ขอท่านช่วยปลดเปลื้องพวกเราจากทุกข์เถิด ลำดับนั้น พระมหาสัตว์เมื่อจะข่มอาจารย์เสนกะ จึงได้กล่าวด้วยคาถาว่า ท่านอาจารย์เสนกะ กรรมของมนุษย์ที่เป็นไปล่วงแล้วทำได้ยาก เป็นแดนเกิดที่ยินดีได้ยาก ข้าพเจ้าไม่สามารถจะปลดเปลื้องท่านได้ ขอท่านจงทราบเอาเองเถิด พระเจ้าวิเทหราช เมื่อไม่ทรงเห็นเครื่องยึดถือที่จะพึงทรงยึดถือ ทรงครั่นคร้ามต่อมรณภัย ไม่สามารถจะตรัสอะไรอะไรกับพระมหาสัตว์ได้ ทรงดำริว่า บางคราวแม้เสนกะก็รู้อุบายอะไรอะไร เราจะถามเขาดูก่อน เมื่อตรัสถามจึงตรัสคาถาว่า ท่านจงฟังคำนี้ของข้าพเจ้า ท่านเห็นภัยใหญ่นั่นหรือ บัดนี้ข้าพเจ้าขอถามอาจารย์เสนกะ ท่านจะสำคัญสิ่งที่ควรทำอย่างไรในการนี้ อาจารย์เสนกะได้ฟังดังนั้น คิดว่า พระราชาตรัสถามอุบายกับเรา งามหรือไม่งามจงยกไว้ เราจะกล่าวอุบายอย่างหนึ่งแด่พระองค์ คิดฉะนี้แล้วกล่าวคาถาว่า พวกเราจงเอาไฟเผาเสียตั้งแต่ประตู หรือจงจับมีดฆ่ากันและกัน ละชีวิตเสียพลัน อย่าทันให้พระราชาพรหมทัตฆ่าพวกเราให้ลำบากนาน พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงฟังดังนั้นก็เสียพระหฤทัย จึงตรัสว่า ท่านอาจารย์เสนกะ จงทำจิตกาธานเห็นปานนั้นแก่บุตรภรรยาของตนเถิด แล้วตรัสถามปุกุสะเป็นต้น พวกนั้นก็กราบทูลด้วยถ้อยคำแสดงความเขลาตามสมควรแก่ตน เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า พระราชาตรัสถามปุกุสะว่า ท่านจงฟังคำนี้ของข้าพเจ้า ท่านเห็นภัยใหญ่นั่นหรือ บัดนี้ ข้าพเจ้าขอถามอาจารย์ปุกุสะ ท่านจะสำคัญสิ่งที่ควรทำอย่างไรในการนี้ ปุกุสะกราบทูลว่า พวกเราคนกินยาพิษตายละชีวิตเสียพลัน อย่าทันให้พระราชาพรหมทัตฆ่าพวกเราให้ลำบากนาน พระราชาตรัสถามกามินทะว่า ท่านจงฟังคำนี้ของข้าพเจ้า ท่านเห็นภัยใหญ่นั่นหรือ บัดนี้ข้าพเจ้าขอถามอาจารย์กามินทะ ท่านจะสำคัญสิ่งที่ควรทำอย่างไรในการนี้ กามินทะกราบทูลว่า พวกเราพึงเอาเชือกผูกให้ตาย หรือโดดลงบ่อให้ตายเสีย อย่าทันให้พระราชาพรหมทัตฆ่าพวกเราให้ลำบากนาน พระราชาตรัสถามเทวินทะว่า ท่านจงฟังคำนี้ของข้าพเจ้า ท่านเห็นภัยใหญ่นั้นหรือ บัดนี้ข้าพเจ้าขอถามอาจารย์เทวินทะ ท่านจะสำคัญสิ่งที่ควรทำอย่างไรในการนี้ เทวินทะกราบทูลว่า พวกเราจงเอาไฟเผาเสียตั้งแต่ประตู หรือจงจับมีดฆ่ากันละกัน ละชีวิตเสียพลัน ถ้ามโหสถไม่สามารถจะปลดเปลื้องพวกเราโดยง่าย อันหนึ่ง บรรดาอาจารย์ทั้งสี่ เทวินทะคิดว่า พระราชานี้ทรงทำอะไร มาตรัสถามพวกเรา ในเมื่อไฟมีอยู่ มาทรงเป่าหิ่งห้อย ยกมโหสถบัณฑิตเสียแล้ว คนอื่นจะสามารถทำความสวัสดีแก่พวกเราในเวลานี้ ย่อมไม่มี พระองค์ไม่ตรัสถามมโหสถ มาตรัสถามพวกเรา พวกเราจะรู้อะไร คิดฉะนี้แล้ว เมื่อไม่เห็นอุบายอื่น จึงกล่าวคำที่เสนกะกล่าวแล้วนั่นเอง เมื่อจะสรรเสริญมโหสถ จึงกล่าวบททั้งสองว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ความประสงค์ในเรื่องนั้นเป็นดังนี้ พวกเราทั้งหมดจะวิงวอนมโหสถนั่นแหละ ก็ถ้าแม้วิงวอน มโหสถก็ไม่สามารถจะปลดเปลื้องพวกเราโดยง่าย ภายหลังพวกเราจะทำตามคำเสนกะ พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับคำของเทวินทะดังนั้น ทรงระลึกถึงโทษที่พระองค์ได้ทำแก่พระโพธิสัตว์ในกาลก่อน ก็ไม่ทรงสามารถจะตรัสกับมโหสถ ทรงคร่ำครวญจนมโหสถได้ยินถนัดตรัสว่า บุคคลแสวงหาแก่นของต้นกล้วยย่อมไม่ได้ฉันใด เราทั้งหลายแสวงหาอุบายเครื่องพ้นจากทุกข์ ก็ย่อมไม่ประสบปัญหานั้นฉันนั้น บุคคลแสวงหาแก่นแห่งไม้งิ้วย่อมหาไม่ได้ฉันใด เราทั้งหลายแสวงหาอุบายเครื่องพ้นจากทุกข์ ย่อมไม่ประสบปัญหานั้นฉันนั้น การอยู่ของช้างทั้งหลายในสถานที่ไม่มีน้ำชื่อว่าอยู่ในที่ไม่ใช่ประเทศ เพราะว่าช้างเหล่านั้น อยู่ในสถานที่อันไม่มีน้ำชื่อว่าไม่ใช่ประเทศย่อมตกอยู่ในอำนาจของปัจจามิตรเร็วพลันฉันใด แม้การที่เราทั้งหลาย อยู่ในที่ใกล้มนุษย์ชั่วเป็นคนพาล หาความรู้ไม่ได้ ก็ชื่อว่าอยู่ในสถานที่ไม่ใช่ประเทศฉันนั้น ใจของเราสั่น และปากก็แห้งผากเราเป็นเหมือนถูกไฟไหม้กลางแดด ไม่บรรลุถึงความเย็นใจ เตาของช่างทองรุ่งเรืองภายใน ไม่รุ่งเรืองภายนอกฉันใด ใจของเราย่อมเร่าร้อนอยู่ภายในไม่ปรากฏภายนอกฉันนั้น มโหสถบัณฑิตได้สดับดังนั้นคิดว่า พระราชาพระองค์นี้โศกลำบากเหลือเกิน ถ้าเราไม่เล้าโลมพระองค์ให้สบายพระหฤทัย พระองค์จักมีพระหฤทัยแตกสิ้นพระชนชีพ จึงได้กราบทูลเล้าโลม พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นตรัสว่า แต่นั้น มโหสถผู้เป็นบัณฑิตมีปัญญาเห็นประโยชน์เห็นพระเจ้าวิเทหราชถึงความทุกข์จึงได้กราบทูลคำนี้ว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอพระองค์อย่าตกพระหฤทัยกลัวเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมทัพ ขอพระองค์อย่าตกพระหฤทัยกลัวเลย ข้าพระองค์จะเปลื้องพระองค์ผู้ดุจดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์อันราหูจับแล้ว หรือดุจช้างจมติดในเปลือกตม หรือดุจงูติดอยู่ในกระโปรงหรือดุจนกติดอยู่ในกรงหรือเหล่าปลาอยู่ในข่าย ผู้มีพลและพาหนะคุมล้อมอยู่ให้พ้นจากความลำเค็ญ ข้าพระองค์จักยังกองทัพปัญจาละให้หนีไป ดุจไล่ฝูงกาด้วยก้อนดิน ข้าพระองค์มิได้เปลื้องพระองค์ผู้เสด็จอยู่ในที่คับขันให้พ้นจากทุกข์ ชื่อว่าปัญญาของข้าพระองค์นั้นจะมีประโยชน์อะไร หรือบุคคลเช่นข้าพระองค์นั้นเป็นอำมาตย์จะมีประโยชน์อะไร ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับคำของมโหสถ ก็กลับได้ความอุ่นพระหฤทัยว่า บัดนี้เราได้ชีวิตแล้ว เมื่อพระโพธิสัตว์บรรลือสีหนาท ชนทั้งปวงเหล่านั้นก็พากันยินดี ลำดับนั้น เสนกะถามพระโพธิสัตว์ว่า ท่านบัณฑิต ท่านเมื่อพาพวกเราทั้งหมดไป จะไปได้ด้วยอุบายอย่างไร มโหสถแจ้งว่า ข้าพเจ้าจะนำไปทางอุโมงค์ซึ่งตกแต่งไว้ พวกท่านจงเตรียมไปเถิด เมื่อจะสั่งโยธาให้เปิดประตูอุโมงค์กล่าวว่า แน่พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พวกเจ้าจงลุกมา จงเปิดประตูอุโมงค์ ประตูห้องติดต่อเครื่องยนต์ พระเจ้าวิเทหราชพร้อมด้วยเหล่าอำมาตย์จะเสด็จไปโดยอุโมงค์ คนใช้ของมโหสถเหล่านั้น ลุกไปเปิดประตูอุโมงค์ อุโมงค์ทั้งสิ้นมีแสงสว่างทั่วไป สว่างไสวประหนึ่งเทวสภาที่ได้ประดับแล้ว พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นตรัสว่า พวกคนรับใช้ของมโหสถบัณฑิต ได้ฟังคำของมโหสถแล้ว จึงเปิดประตูอุโมงค์แล้วเครื่องสลักห้ามอันประกอบด้วยยนต์